เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย คล้ายๆ All Star ป่าวะ มีเขียนว่า Anime World Tower Defense นะครับผม น่าจะเป็นเกม คล้ายๆ All Star Tower Defense นะ เกมเนี้ย อืม แต่แบบรูปโปโคตร รูปปกเกมนี้โคตรสวย โคตรเท่ เท่จัดเลย อืม เย้แค่ ว้าว โอเคครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนทุกคนมารู้จักระบบเกมภายในเกมนี้กันดีกว่าทุกคน อืม ภายในแบบนี้กันดีกว่านะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาแจกโค้ดกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมีประมาณสี่โค้ด ที่ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าใครหาโค้ดไม่เป็นก็สามารถมาดูคลิปผมก็ได้นะครับผม หรือจะไปดูคลิปคนอื่นก็ได้ เออ อืม แต่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมทุกคน โอเค ทุกคนครับผม คือเรามาดูด้านทางของ game pass กันดีกว่านะ game pass มีอะไรบ้างนะครับผม อืม นี่ครับผม อันนี้เป็น game pass นะครับผม game pass นี่ก็น่าจะที่รู้มานะครับผม คือตอนเราเข้าเกมไปแรกๆใช่ไหมมันจะมีนารูโตะยืนข้างๆเราตัวเดียวนะครับผม เออ ถ้าเราซื้อ game pass อันเนี้ยไปอ่ะ ซื้ออันที่สองไปร้อยห้าสิบนะครับผม เราก็สามารถเลือกมาตัวหนึ่งก็ได้ที่แบบเอามายืนข้างเราก็ยืนแบบยืนได้สองตัวนะครับผม ถ้าซื้ออันที่สามก็สามตัวนะครับผม ประมาณนี้ แล้วเกมนี้เซิร์ฟวีก็ ไม่ได้เสียตังค์นะครับผม แจกฟรีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ระบบ จะสวยแค่ไหนกันนะครับผม ไป เออก็เป็นคลิปแรกนะครับผม เป็น map แรกเลย ก็ฝากทุกคนแบบ support ผมด้วยละกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ถ้า support ผมก็ คลิปหน้าก็จะมาสอนปั๊มเงินนะครับผมทุกคน อ่า ผมจะมาสอนปั๊มเงิน แล้วก็อาจจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอสักพันสองพันก็แค่นี้ก็มีความสุขมีดีใจละผม คือเราเข้ามาเริ่มต้นนะครับผม มันจะแจกเพชรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะสามสิบประมาณสามสิบนี่แหละนะครับผม แล้วเงินน่ะ เงินสีทองอ่ะแจกประมาณห้าพันนะครับผม แล้วตัวพวกนี้ก็มันก็แจกนะครับ นารูโตะ โงกุล ลูฟี่ ตัวพวกนี้นะครับผม คือแจกนะครับผม อ่า เรามา พูดเรื่องแบบ การวิ่งนะครับผม วิ่งวิ่งยังไงนะครับ อ่า วิ่งยังไง ทุกคนเห็นปุ่มซ้ายมือข้างบนไหม กดไปปั๊บ พอเรากดปั๊บมันให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะวิ่งวิ่งประมาณนี้เลย ก็ถือว่าวิ่งไวอยู่นะครับผม แล้วอันที่สี่นะครับผม ก็คือ teleport กลับไปที่เดิมนะครับ จุดเกิดนะครับผม นี่ ตรงนี้เลยนะครับผม กดรัวๆก็ได้นะ ถ้ากดรัวๆก็ประมาณนี้นะทุกคน อืม อ่า ไอ้เหี้ยกดรัวมากหลุดเลยสัตว์เอ้ย หลุดเลย ทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ มันเขียนว่า join error เออ ที่ผมได้ทำการกดปุ่ม teleport รัวๆเมื่อกี้ คือผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าโดนแบนหรือเปล่า มันเขียนว่า join error อะทุกคน เฮ้ย แบบทำคลิปครั้งแรกก็ fail เลยเหรอวะเนี่ย โอเคครับผมทุกคน คือผมรอนานมากกว่าจะได้อัดคลิปได้นะ โอ้โหแบบ คือเกมมัน bug ครับผม เกมมันเพิ่งเปิดใหม่แล้วมัน bug อืม ไปเดี๋ยวเราเอาแล้วครับผม คือ เดี๋ยวผมจะมาปักโค้ดให้ก่อนนะครับ คือโค้ดผมใส่ไปแล้วนะครับผมทุกคน มันใส่ได้ประมาณสี่โค้ดนะครับผม ถ้ารวมๆทั้งหมดก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ้จิ๊กซอว์นะครับผมทุกคน อ่า โอเคเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดให้เลยแล้วกันนะครับ ปิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค หมดเวลา โอเคนะผม แล้วมาดูระบบแรกกันนะครับผม เป็นระบบธาตุนะ มีได้แก่ธาตุไฟฟ้า ธาตุมืด ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไอ แล้วก็ธาตุไฟนะครับผมทุกคน อ่า มันก็มีบอกอยู่ขวามือนะทุกคนเห็นปะอืม คือสายฟ้าจะชนะมืดนะครับผม ส่วนมืดจะชนะลมนะครับผมทุกคน ส่วนลมจะชนะน้ำนะครับผม และก็น้ำจะชนะไฟนะครับ ส่วนไฟก็ชนะสายฟ้านะครับผม ส่วนตรงกลางนี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผม แล้วก็ระบบต่อไปนะครับผมทุกคน ก็จะเป็นระบบเมนูตรงนี้นะครับผม มาดูระบบไอกาชาเลยดีกว่าทุกคนที่ทุกคนรอคอยกันปะกาชาระบบแรกนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสองตู้ด้วยกันนะทุกคนเห็นปะอืม มีตู้ในเรื่องโงกุลมะ มันก็เป็นอนิเมะนะทุกคนมีหลายเรื่องอยู่ อ่า แล้วก็มันก็จะมีบอกมี rate บอกอยู่ขวามือนะครับผมทุกคนว่าแต่ละตัวระดับอะไรกันนะครับผม มีทั้ง Legend นะครับผม Legend Rare นะครับ Legend Rare ทุกคนสามารถกดไอ้ตรงนี้ได้นะครับ คลิกเห็นปะคลิกตรงนี้ได้นะทุกคน
เนี่ยตรงเนี้ย อืม
ตรงข้างซ้ายข้างบนข้างซ้ายเลยข้างบนตรงกากบาทนะครับ ทุกคนเห็นปะเป็นตัวหนังสือสีขาวๆนี่ ไอ้นี่ก็คือระดับกากสุดเลยนะครับผม สีฟ้านี่คือ rare นะครับผม ส่วนสีทองนี่ก็คือ super rare นะครับ แล้วก็ส่วนสีแดงก็คือ ultra rare ส่วนสีรุ้งนี่นะครับผมเป็น legend rare นะครับ ทุกคน คือผมเพิ่งสุ่ม legend rare ได้ เพราะว่า เอ๊ะผมเพิ่งสุ่ม ultra rare ได้นะครับ ผมใช้โค้ดที่อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม สี่โค้ดนะทุกคน ผมใช้โค้ดนี้แล้วผมสุ่มได้เลยรุ่งเลยจริง อืม คือตอนนี้มันไอตรงสีแดงๆนะครับที่มันเขียนว่า skin นะทุกคน คืออนาคตมันอาจจะมี skin เข้ามาก็ได้นะ จริงนี่ โอเคครับผม เราไปดูต่อไปเลยดีกว่าปะทุกคน ระบบต่อไปนะครับผมเป็นระบบไกด์นำทางนะน่าจะใช่นี่ แต่ผมก็ใช้ไปนะครับผมก็จะมีบอกธาตุนะฮะ อืมมีธาตุนะครับผมทุกคนผมก็ใช้ไปละอืม ว่ามันเล่นยังไงไกด์นำทางนะครับผมโอเคนี่ก็ผ่านไปละต่อไประบบต่อไป คล้ายๆระบบต่อไปก็จะเป็นระบบ Evo แบบอัพตัวละครนะครับทุกคน training นี่ ระบบ training เลยนะครับผม มันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องด้วยกันนะครับผมเราจะมาช่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นรูปตัวละครนะครับผม อ่า คืออันนี้คือช่องแรกคือเอาไว้อัพตัวละครนะครับผมทุกคนใช่ครับผมเอาไว้อัพตัวละคร เช่น นี่นะครับผม นี่นี่ตัวนี้ถ้าทุกคนอยากจับตัวนี้นะครับผม อ่าทุกคนก็กดไอ้ตรงที่มันเขียนว่า อะไรวะอัน ultimate อันอะไรวะ อันต้าอะไรไม่รู้ทุกคนเออผมอ่านไม่ออกว่ะที่มันใช้เงินอยู่สองร้อยอ่ะ นี่ตอนนี้เป็นสี่ร้อยนะผมอัพแล้วเป็นหกร้อยผมไม่อัพแล้ว <laughs> เสียดายเงินเปลืองเงินเพราะว่าผมจะเก็บไว้อัพโกคู ร่าง ultra rare นะครับผมที่ผมเพิ่งสุ่มมาได้นะครับ ไอ้หกพันนี่ก็เป็นเงินของเรานะครับมันมีบอกเงินด้วยนะ โอเคครับผม ต่อไปนะผมเป็นระบบ Evo นะครับผมนี่ระบบ Evo นะครับ คือตัวไหนที่ Evo ไม่ได้ มันก็จะไม่ขึ้นตัวนะครับข้างล่าง นี่อันนี้คือตัว Evo ไม่ได้นะ บูมหน้าบูมมานี่ก็จะเป็นตัวปั๊มเงินโอ้เจ็บคอว่ะ <coughs> ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเรามาหาตัว Evo ได้ดีกว่านี่ นี่ ซากุระเออซากุระนี่เป็นตัวที่แบบ Evo ได้นะทุกคน ก็จะเป็นร่างของ ไอ เห็นป่ะนี่ร่างนี้เลย เออทุกคน เราจะ Evo ได้ก็ต่อเมื่อเราต้อง มีส่วนประกอบ นะครับผมคืออย่างแรกนะครับเป็นเพชรไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะแต่มันน่าไอสองอันเนี้ยข้างบนสองช่องอ่ะมัน น่าจะน่าจะได้จากการลงดันนะครับผมทุกคนลงดันลงลง infinite แล้วหรือลง story นะครับผม ส่วนสีน้ำเงินไม่รู้ว่าได้จากการลงดันหรือจากการสุ่มนะครับทุกคนอืม แต่อันที่สี่นะครับน่าจะ อันที่สี่น่าจะการ อัตราการชนะหรืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเออ ส่วนอันที่ อันอันเนี้ยส่วนอันสุดท้ายน่ะคือน่าจะได้จากการที่ให้ชิซุกะเอ๊ะ อะไรวะ มันชื่อตัวอะไรวะ เออซากุระเออทำ damage ถึงหนึ่งแสน นะทุกคนประมาณนี้ ส่วนต่อไปน่าเป็น reset นะครับผม reset อืมอันนี้ก็น่าเป็น เราสามารถดูได้นะครับผมเพราะว่า ในเมนูตรงนี้นะครับ มันไม่มีตัวทับกันนะครับทุกคน เอาละครับผม คือไอตัวเนี้ยคือเกมเนี้ยมันจะไม่มีตัวทับกันเหมือน All Star นะครับ ที่ All Star มันจะมีตัวหนึ่งสองสามถ้าเรามีประมาณสามตัวมันจะมีเรียงกันเลยนะทุกคน แต่ทุกคนสามารถอันนี้คือมันไม่ทับนะ มันจะไม่มีบอกนะครับผม ทุกคนต้องเข้ามาตรงนี้สามารถดูได้นะครับผม ดู stat ของเรา ไอตัวเนี้ยจะมันจะมีตัวทับกันอยู่สองตัว คือช่องที่สามนะครับผม โกคูหนึ่งตัว อันนี้คือไม่มีเลยนะครับ ตัวทับกัน คือตัวซ้ำอ่ะเออไม่มีนะครับ อันนี้คือตัวนี้ก็ไม่มีตัวซ้ำไม่มีตัวซ้ำนะครับผม โซโลมีตัวซ้ำอยู่หนึ่งตัวนะครับผม คือเรามีโซโลอยู่สองตัวแล้วตอนเนี้ย เออและไอช่องแรกนะครับผมคือ damage นะครับผม damage ของโซโลว่าโซโลทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับผม ส่วนช่องที่สองนี่ก็จะเป็นอัตราของการชนะ อัตราการชนะ เออ โอเคครับผม ต่อไปเลยดีกว่า หมดแล้วนะ อันนี้คือหมดแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบ เป็นน่าจะเป็นออฟป่ะ ผมไม่รู้ว่ะทุกคน อันนี้คือผมไม่ไม่รู้ว่ะทุกคนก็สามารถแบบ ไปดูช่องอื่นก็ได้ เออ อันนี้ผมไม่รู้จริง แต่ผมมีอยู่สามสิบหกอันอ่ะ อ๋อ อันนี้ผมได้จากการสุ่ม เพราะว่าผมไม่เคยลงดันมาเลยนะ นี่ นี่ผมไม่เคยลงดันเลยนะทุกคน ผมได้จากการสุ่มไอ้ไอ้เนี่ย ที่มันเขียนว่าสามสิบหกอันอ่ะ ใช่ครับผม ไป เดี๋ยวถ้าผมรู้แบบรู้แบบรู้ละเอียดเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาต่อนะครับ คลิปนี้ผมขอให้ถึงสักสองพัน สองพันวิวไปทุกคน ถือว่าช่วยช่วยกันนะครับผม ไปครับผม ต่อไปนะครับผม เป็นระบบ quest นะฮะ เป็น level quest นะครับผม เลเวล เลเวลเลื่อนเราก็จะได้พวกจิ๊กซอว์นะครับผมทุกคน แล้วก็ที่สำคัญยังมี quest damage ด้วยนะครับผมทุกคน ก็คืออันนี้นะครับ God of อะไรนี่แหละ เออ God of อะไรนี่แหละนะทุกคน เออ ก็นี้ก็เป็นระบบ damage นะทุกคน อืม ระบบ damage เหมือน All Star เลยเป๊ะๆเลยครับผม ไม่รู้ว่าคนสร้างเดียวกันหรือเปล่า อ่า คือตอนนี้หมดแล้วนะครับผม ตอนนี้หมดแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูลงดันกันดีกว่าปะทุกคน ลงดันนะครับผม ก็ผมจะบอกวิธีการลงดันแบบ อยากให้ผ่านไวๆนะครับผม เออ ก็ไป เดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันนะ อืม เทคนิควิธีการผ่านแบบรวดเร็วนะครับ เช่นไอตัวด่านนี้ครับว่ามันแป๊บนึงนะ ด่านนี้ ด่านนี้นะครับ ด่านแรกนะ มันเป็นตัวที่แบบใช้ธาตุน้ำนะครับผม เราอยากชนะได้นะครับ แบบง่ายๆ เราธาตุลมไปนะครับ อ่า เราธาตุลมไปชนะน้ำแน่นอน ผ่านเร็วแน่นอน ผ่านไวแน่นอน นะครับผม อันนี้ก็เป็นแล้ว infinite นะฮะทุกคน อันนี้ ไม่รู้ลงได้อย่างต้องเลเวลสิบ infinite infinite นี่ต้องลงต้องเลเวลสิบนะครับผม อันนี้ก็เป็น story นะครับ ตอนนี้ story ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบด่านนะครับ ปัจจุบันเนี้ย เพราะว่าเกมเพิ่งเปิด ตอนนี้ Infinite ก็ มี Infinite สองแบบนะ มีระดับยาก Extreme ป่าวะไม่รู้เลย อันนี้ระบบอะไรอะ บอส บอส raid เหรอ เป็น raid บอส อันนี้น่าเป็น raid บอสนะทุกคน อันนี้ระบบฟาร์ม อันนี้น่าเป็นระบบฟาร์มนะครับผม ไม่รู้ใช่แบบ test เหมือนออส ออสตาหรือเปล่านะครับทุกคน อืม แต่ที่ที่บอกกันนะที่สำคัญก็คือแบบ ด่านไหนมันใช้ธาตุไหนก็เอาธาตุนั้นไปแก้นะครับทุกคน ทุกคนจะผ่านไวมากนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็เพิ่งมาทำเป็นคลิปแรกนะครับผมจากช่องเลยนะครับผมทุกคน ก็ถ้าทุกคนอยากให้มีผมอยากให้ผมมาทำคลิปแบบนี้อีก แล้วก็มา live stream ทุกคนก็ฝากทุกคน ขอถึงพันวิวก็ได้ห้าร้อยวิวก็ยังดีนะครับผมทุกคนถือว่าช่วยช่วยกันนะครับผมทุกคนโอเคนะผมคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนกดให้ผมช่วยสับสนับสนุนผม ผมจะรักทุกคนมากๆนะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย